ที่บอกนะคะ ตอบทั้งหมดเดี๋ยววันนี้ตอบห้วนๆเลยขอบคุณค่ะเร็วๆเลยนะ
ป๊า ดอีดูเด้นะชูเอ้ย
หรือว่ามีตอบเลย ต้องทำทุกวันต้องลงคลิป
นี่ป้า
หนึ่งเดียวลงคลิปในที่พีสกิน
ป้าบอก
ลงทุกวันวันละ
ให้
อ้าว
สามคลิป
แอดมินนะคะ
แต่แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือ
สองคลิปลงไปอย่าให้ขาด
ป้า
มัน
ปฏิเสกเสมอมึงมันลง
โอ้ย
มันก็ส่งได้นะคะ
บ่มือนี่มันลงบ่มือนี่เสกเบิ่ง
กินข้าวในที่ทำงานนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีส่ง COD เหมือนกันค่ะ แล้วลูกค้าก็ได้รับแล้ว
รีบนะคะ เพราะว่า
มึงถามกูเนี่ยเขามาสายมาสวยกูบ่เคยว่าเลยได
ไม่ใช่ นี่คือรีบเพราะว่าต้องเอาลูกกินนมก่อน
แล้วทางแฟดมีเอ่อการแก้ไขยังไงให้ไหมคะ
ทั้ง กลัว
มึงก็โทรศัพท์ด้วย
เขาเนี่ยป้ากินกินข้าวกับอะไรคะครับโอ้โฮ นี่นะคะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่า เอ่อ กินข้าวที่ทำงานนะคะ ต้องกินแล้วก็ทั้งเลี้ยงลูกด้วยนะคะ ทั้งเลี้ยงลูก ดู เจ้านาย ดูเจ้า
บอสใหญ่บอสใหญ่ทำไมตาค้าง
อืม
เฮ้ย
บอสใหญ่คิดอะไร
ไม่ อ้าว คิ้วสวยมาก โอ้โฮ
ผมก็สวย
วิ่
เอออยากได้ฝากมันอ่ะปินมาพี่เนี่ย
เอ็ดไหมเอะ
เออ
ย่าๆหนูว่าเหมือน เหมือนเห็ดอะอะไรนะ เหมือนเห็ดเฟืองกำลังจะบาน
ผู้นั้นผู้นี้ก็ว่าสวยสวย
ทำไมทำไมบอกเห็ดเฟืองเห็ดฟาง
ผู้นั้นผู้นี้ก็ว่าสวยสวยผู้ใหญ่พ้นบอกว่าหน้าตาบ่คือเก่านะ
อืม
ว่าซั่น
อ้าว ก็จั่งว่าผู้ใหม่
สวยขึ้นนี่นะ
เอาเห็นอย่างนี้ว่าบ่คือเก่า
จม เมียงามจมเอ้า สวัสดีค่ะ
อ้าวมีคนสวยมา
คนสวยมา
เดี๋ยวพี่หนูจะคุยด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
อาเดี๋ยว stop ไว้ก่อนนะ
อ่ะลงมานั่งให้ถ่ายคลิปก่อนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
เออ
เมื่อวานนี้ได้คลิปอะไรขึ้นหนักหนา
มามา มาถ่ายคลิป
เนี่ย
ฮะ
ป้าไวไฟป้าไม่มีเหรอ
โอ้โหไปกินข้าวคุณถึงเขาเท่าไหร่นี่กี่
ป้า
อ้าว
ชั่วโมงเองป๊า
ป๊
ด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
าดขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
สวัสดีครับฝากช่องค่อยบอกเจ้าแล้วด้วยนะครับ
ค่อยบอกเจ้าแล้ว คนดูคลิปป้าประมาณสี่ห้าพันทำไมค่อยบอกเจ้าแล้วเป็นหลายหมื่นจังเลย
โอ้โฮ
อะไรนะ
ไม่
ฮะ เดี๋ยวเนี้ย
ป้าสัญญาณป้าไม่มีเหรอ
ป้าตกกระป๋อง ป้าตกกระป๋อง Wi-Fi มันเป็นยังไงอ่ะ
ไม่ได้
ฝนตก Wi-Fi มันจะใช้ไม่ได้ค่ะ
Wi-Fi ไม่ได้ นั่นแหละ
ฝนตกไฟไฟล่ม
ฝนตกใช้ไม่ได้
อะไรนะ เขา เขาบอกว่า
เอาอย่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 าอันนั้นดูเด้อป้าแตนเด้อเขาบ่ให้จับเด้อผมเจ้าน่ะ
โอ้ยอย่าคิวกับใบจ้ากับกระทู้ใส่ทุกหัวคอย
สองวัน
นี่
อ่าคิ้วก็บ่ให้จับ
ลืม
คิ้ว
ผม
ภูมิใจ
สวยคิ้วสวย
ก็บ่ให้จับ
เขาบอกว่าเจ็ดวันสามวันมันจะเริ่มลอกเจ็ดวันอยู่ได้
ป้าไปทำที่ร้านไหน ต่อไปนี้ป้าจะเริ่มคันยิกๆๆ
อ่า
ทันเมื่อคืนนี้ก็เกาไปแล้ว
หรือหมุนวะมีสัญญาณ
ๆอ๋อ
เปลี่ยนเป็นคนใหม่เลย
เขาไม่ให้เขาไม่ให้โดนน้ำ
ลุงบอกว่า
ว่าจังได
ไปหาเสียเงินเสียทองไปเรื่องในเวียกบริเวียกในงาน
เออเออ
ว้าสั่นวะ
ความสวยมันหยุดกันไม่ได้ บอกตอบลุงไปอย่างงี้
เมื่อวานลุงหัวเสียเลยป้าไม่ป้าช้า
อ่า
ฮะ
โอ้สักคิ้วมันต้องไอ้นี่อยู่แล
บอกว่าสามทุ่ม
อ๋อ
โอ้ยป้าก็หลับ
เมื่อวานลุงโกรธมากลุงอารมณ์เสียมากรอป้ากินข้าวไง
อ๋อก็เลย
กับจ่าอาร์ตไง
ก็เลยไม่ได้ไป
เลยไม่ได้ไปแกหัวเสีย
ทำสวยอยู่
อยากไปเหมือนกันนะป้าเห็นวิวตัวคนโอ้โหนั่งกินข้าวเฉยๆโอ้โห
อ้าวสรุปป้า ป้าไม่ได้ไปเหรอเมื่อคืนนี้
ไม่ไปแล้ว
ป้าไม่ได้ไป เพราะว่าตอนที่ลุงโทรมาน่ะเพิ่งจะเริ่มไปทำคิ้ว
อ๋อ
กลัวล้มเอาส
เฮ้ย
บ้าไปแล้ว
กอตเทปติด
ป้าตื่นขึ้นมาอีกทีนึงเอามืดแล้ว
เนาะ
บ้าไป
หลับ
ป้า
แล้ว
เขาทำคิ้วอะหลับ
เดี๋ยวเราทำตรงนี้กัน
ทำอะไร
ทำอะไร
ทำอะไรกันมีความลับอะไรกัน
นะฮะ
แม่
ซื้อไอ้นี่มากุ้งล็อบสเตอร์
โอ้โห
หลับอยู่
โอ้ย
พี่นาทีคิดดู
ล็อบสเตอร์
ยังไม่ตื่นอ่ะน้ำมนต์เนี่ยเป็นคนที่ตื่นแบบนอนแบบเต็มที่มากถ้านอนแต่ถ้าบอกว่านัดมีนัดเนี่ย
นี่
ตื่นทันอยู่
ป้าเอาเอาจริง ๆ ป้าทำคิ้วตอนกี่โมง
ไม่ได้นัดเขา
ไม่ได้ดูเวลา
ป้าเดี๋ยวเรียกเมเดย์มาฟังด้วยนะ จะได้รู้ๆกัน
จ้าจ้า
ไม่ได้ไปปลุกแล้วยังไม่ทันจะตื่น
อ้าวผมไลฟ์อยู่นะ เอ้ยสัญญามาแล้ว
ไม่ได้ก็ตื่นแล้วพอกับน้ำมนต์
อืม
ป้า
ฮะ
อืม
วันนี้ป้าไปสวยไปป้าสวยจัง
ฮะมันเดี๋ยวคนชม แต่ลุงอ่ะ จะงับหัวอยู่แล้ว
ไหนหันคิ้วมาดูซิ
ใช้ตังค์แบบไร้ประโยชน์เนี่ยมือมือก็ไปถูแล้วมันคันเมื่อคืน
ทำไมเขาทำข้างนี้ ไม่เท่ากัน
อืม
เหมือนโหนก
คิ้ว
ข้างนี้มัน
คิ้วมันจะไม่เท่ากันไง
คิ้วคิ้วป้าไม่เท่ากันทุกครั้งที่คนทำคิ้วให้ป้าหรือว่าเขียนคิ้วข้างนี้มันจะสูง
สัญญาณไม่ดีครับ FC อันนี้ก็
จริงๆเขาต้อง
นี่นะครับ
อืม
ทำได้ต้องทำลงมานิดนึง
นี่ก็อยู่ใน
อ้าวไม่เท่ากันบ่นี่นะ
ใช่เขา
อืม
เอา
ใช่
เนี่ยต้องทำลงมานิด
ย่าเราบ่ได้
คิ้ว
นึงจริง ๆ สักคิ้วเขาต้องรู้แล้ว ลูกค้าไม่เท่ากันต้อง
ใช่โหนกคิ้วของแต่ละคนมันไม่เท่ากันเขาจะวัด
เอาลงมา ต้องให้เขาปัดตรงนี้ลงมาปุ๊บปุ๊บ
อ่าอ่าใช่ ใช่แมน
แต่มันแก้ไม่ได้แล้วล่ะป้า
อืม
อะไร
แก้ได้เสียตังค์อีก
เขาทำกลางคืนบ่
เสียตังค์อีกแก้น่ะ
มันลบได้มันลบได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูมันลอก
ใช่
อืมเราดูมันลอกก่อน
อืมรอดูมันลอก
ป้าแตนสวยไหมครับ FC อยากเป็น
อืม
สวย
ป้าแตนอยากเป็นป้าแตนตัดตัด
อืม
เมื่อคืนนี้ป้าคิดถึงยำเล็บมือนางมากเพราะว่าตรงที่เจียวฮ้อนนั่นแหละยำเล็บมือนางจะอร่อย
พอพอตอน พอตอนมาเจอลุงพลนี้ป้าแตนก็ไม่อยากเป็นป้าแตนแล้ว
เอาคิดดูป้ารอหน้าบ้านลุงเข้าหลังบ้านไม่อยากเห็นหน้าเมียคิดดู ป้าวิ่งไปลุง
โอ้โห
ป้า ป้าหายไปทั้งวัน
เหรอ
หนูมาหนูจะมาคุยธุระ
เมเดย์พาไปทั้งวันไง
อืม
อ่า
ยังไม่ได้คุยเลย
บอกว่าลุงลุงอยู่มาเดี๋ยวคุยธุระกับลุงก่อนนะลุงป้าไปทำผมลุงเมเนบอกนัดเข้าแล้วอืออือ
อ่า อ่า
โอ้โห
เพราะว่าลุงเวลาคุยด้วยกันจะแบบเด็ดขาดมาก แต่พออยู่คนเดียวไม่กล้าเด็ดขาดหรือเปล่าไม่รู้ลุงเนี่ย
อ่า
อืม
ไม่ไม่เมื่อเมื่อคืนนี้ลุงท้องเต็มแต่ป้าแตนท้องแห้ง
ครับฝั่งนี้ครับ
ท้องแห้งเมื่อวานนี้ทั้งวันไม่ได้กินข้าวไปยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะ
เบอร์ครับสัญญาณไม่ดีครับฝนตกไม่ครับ
ต้องต้องคุยพร้อมกันสองคนจะได้ไม่ต้องมาบอกกันเดี๋ยวไม่เข้าใจอีก
อ่า
อืมไม่คุยทีเดียว
คุยต้องคุยทีเดียวรอบ
อืม
ปิดปิดแล้วไปคุย
เดียวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับลุงอ่ะป้าไม่ได้แค่นั้นแหละ
ลุงดุไม่เท่าไหร่มายูมาดุอีกสามสอง
อืม
คิดดูค่อยลืมบอกเจ้า
เออ
ดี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 นะป้าไม่ได้ทำอันนี้ขนตาขนตา
เร็ว
โอ
พอแล้ว
้ ใช่ป้า
พอแล้วเหรอ
เท่านี้ลุงก็จะไม่รับ
ต้องไปทำขนตา
เท่านี้ลุงก็บอกว่าเดี๋ยวไปเตรียมเซ็นใบหย่านะแค่เขียนคิ้วอ่ะ
ไม่
แอดมิน เดี๋ยวเราทำที่ตอกบัตรตรงนี้ให้แอดมินนะคะ ใคร
โอ้
โอ
เข้างานสาย
โหย
้
นั่นไงแอดมิน
พักเที่ยงให้เวลาหนึ่งชั่วโมง
แอดมินแอดมินจะหนักใจมากเลยเนี่ย
ใครเข้างานสายก็ถูกหักตังค์นะคะ
ไม่
โอ้โห
เอ๊ะ
นะคะเข้างานเป็นเวลา
ย
ถ้าเกินเวลาก็เป็นโอให้นะคะแอดมิน
อ่า
นะครับ อันนี้เป็นกฎเดี๋ยวกำลังสั่งไอ้นี่ตัวตัวสแกนนิ้วมืออยู่
นี่
อืม
เราต้องเป็นระบบแล้วแอดมิน
แอดเปรี้ยวน่าจะได้ทำงานข้าง
ป้าบอ
ไม่ได้แล้ว
นอก
กว่า
เปรี้ยวนะครับต้องเปรี้ยวหลังบ้านป้าแตนนี่ไม่ได้เลยนี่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 
แอดเปรี้ยวน่าจะได้ทำงานข้างนอก
เราจะให้ทำคลิป
ป้าหักชั่วโมงที่หักชั่วโมงละเท่าไหร่ดี
เขาให้โอชั่วโมงเท่าไหร่วะเนี่ยหักไปสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะอะไรนะ
แอดมินเดี๋ยวเราทำที่ต่อปัดตรงนี้ไปที่สแกนมือ
โอ้โห สุดยอดมาก
ใครเข้างานสาย ใครเข้างานช้าถูกหักอ่านาทีละแปดบาทนาทีละสิบบาท
นาทีละแปดบาท
อันนี้บอกหัวเราะฮือเลย
ใช่ทำเหมือนเหมือนทำเหมือนมาตรฐาน
ลูกยังไม่ได้กินนม
เอาลูก เอาเปลูกมาเลยเปรี้ยว
ถ้าเราถ้าเราออกที่หลังเราก็ได้โอไปเนาะเราทำงานอยู่ เนี่ยช่วงว่างก็แพ็คกล่องรอเลยเนี่ยกล่องน่ะรอเลยแพ็ค
อ
แพ็ค
ว่างๆช่วงว่าง
ืม
กล่องรอเลย
ใช่แอดมิน
ป้าว่าจะไลฟ์แต่พอดีเออรูทีนเขาอยู่ทำทำงานอยู่ป้าก็อืมวันนี้ป้าก็เลยนั่งไปก่อน
เขามาแจกอันนี้เหรอ อืม
เรื่อยๆ รับมาเรื่อยๆ
อ่ารวมๆที่ที่ลุงไอ้ไม่อยากไม่อยากเห็นป้านี่รวมๆทั้งคิ้วทั้งผมเนี่ยเท่าไหร่
ตอนนี้จะได้ หืม
ไม่บอกบอกราคาไม่ได้
อ๋อ บอกราคาไม่ได้เหรอ
ให้เป็นความลับ
บอกลุงไปแล้วเมื่อคืนนี้ลุง
อ๋อ
ลุงก็เลยมีคำเดียวที่ลุงบอก
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
ก็คือบอกว่า
นี่ว่ายังไง
เสียเงินบ่หูจักความบ่จักประหยัด
เอาทองแดงล่อเหรอ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมขอลง
จักหน่อยสองสามหมื่นมันก็คือเก่า
ลงคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ
ลุงต้องเปลี่ยน mindset ใหม่นะเนี่ย
แน่นอน
ไม่ได้ ถ้าเป็น
เดี๋ยวผมขอลงคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับพอดีสัญญาณไม่ดีครับ
ถ้าเป็นนาทีก็ เอาไปเลยเอาไปทำ
เอาไปทำ
ดูพี่
หมด
อ่า
เหน่งนะพี่เหน่งไปนั่งเฝ้าไม่เดย์
มันหมดครับสัญญาณไม่ดีครับพอดีมันฝนตกช่วง
จน
อ่า
นี้มันค่อนข้างที่จะ
ค่ำจนมืด
เออใคร
นั่นครับเดี๋ยวผม
อืม
อยากให้เมียสวย
ขอลงคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมทำคลิปให้ลงดูในช่อง
อุ้ยมีแต่ใส่พรวิภา
เออก็อยากให้เมียงาม
ฝากเข้าไปดูคลิปด้วยครับคลิปนี้ก็มีเยอะมากขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
อยากธรรมชาติ
ฝาก
ดู
มันเปลือง
กดไลค์กด subscribe แล้วก็ช่วยบอกแชร์ด้วยนะครับ
ขนาดดูนะเสริมนะดูนะเสริม
สวัสดีครับ
สระผมให้ค่อยเลยนะ
ไม่ลุงแกน่ะคิดว่าสุดท้ายแล้วป้าก็ไม่แต่งหน้าไม่ทำอะไรอยู่แล้วไง
อ่า
เออลุง
บัดมื้อนั้นไป
ไม่
ก็คือมา
ไปเปลี่ยนทรงมาแตนไปเปลี่ยนทรงมาแตน
ไม่ถ้าป้า
มื้อนั้นไปเปลี่ยนทรงมาแตนเนี่ยได้อะ
ป้าไม่แต่งหน้าแต่ว่าป้าคิ้ว
อ่า
คิ้วมัน
คือ
แต่งตัวดู
คิ้วมันไม่
มันมี
ดีแท้
ต้องเขียน
คิ้วอยู่แล้วเราไม่แต่งมันก็มันก็
มันก็ดีไง
ดีกว่าไม่ไม่นะ
ใช
ป้าเขียนคิ้ว
่
แล้ว
แต่ว่า
ไม่เป็น
มีคิวแล้ว
อ่า แต่ว่าเสริมนี่ป้าแตนนี่สวยขึ้นนะ
แต่ก็ยังดี แต่มันก็ลอกออกมันจะเล็กลงใช่ไหม
อ่าผมผมผมน้อยก็
ป้า
มันจะ
เป็นผม
ป้า
รับ
มาก
ต้องไปกิน กินข้าวเยอะๆ
อืม
เออป้าจะได้อ้วน
อ่า
อันนี้มันกินกินไม่เยอะ
นิดนึงแล้วก็จะได้มี
กินคำสองคำก็อิ่มแล้ว
มีเนื้อมีหนัง
วันนี้กินแล้วบ่
วันนี้กินแล้วประมาณสักสี่ห้าคำ
เหมือนป้าผอมมาก
นานกินหน่อยแท้ต้องกินให้มันฮอดสิบคำ
ไม่ต้องถามป้าก่อนป้ากินข้าวกับอะไรฮอทดอก
เมื่อวานนี้เมเดย์บอกอยู่ว่าเหลือขาเหลือขากุ้งมาให้ด้วยนะวานเนี้ยไม่ได้บอกทำกำลังทำผมอยู่เหลือขากุ้งมาให้ไหมนอเหลือขากุ้งมาให้ไหมนอ
อ่าถามถามตาซ่านแล้วตาซ่านว่าอันตาซ่านเจ้าคือบ่
เออแล้วกุ้งไปไหนแล้วตอนนี้กุ้งไปไหนละ
กุ้งอยู่ไหนอ่ะ
ลุงแช่ไว้
ไปดูดิ
อ๋อ
แช่อยู่ไหนบัดนี้ตรงไหนอันนี้บ่แม่นเฮาเอาออกมาเบิดแล้วบ่ในตู้
ไม่มี
เอาออกมา
เย็นน่ะ
กุ้งนะ
ละลายน้ำแข็งดิ
ช่องฟิตบ่
อยู่ในช่องช่องฟรีซ
ช่องฟรีซบ่
ถ้าไม่ช่องฟิต
บ่บ่บ่ได้ไป
อ๋อไม่ได้เปิดเบิ่งบ่
นี่แก
บ่ได้เปิดบ่ได้เปิด
อ๋อไม่ได้เปิดเบิ่งช่องฟิต
ถ้าไม่ได้ช่องฟิตนะ
แต่ว่าทั้งล่างนะเบิดแล้วเกลี้ยงไอ้ฮับเอาออกเบิดแล้วเคลียร์เบิดแล้ว
เคลียร์ออกเบิดทั้งล่าง
เพราะว่าตู้เย็นป้าไม่ได้ล้างมาประมาณหนึ่งปี
ล้างแล้ว
อ๋อ
แต่ว่า FC เขาจะเอาแบบยูเปอร์เหมือนกันก็จะมีแบบป้าอันนี้มานะ ป้าอันนี้มานะ
อ่าจ้า
แล้วป้าก็ไม่ได้ค่อยได้กินเพราะเข้า
อ๋
แมน
ตู้เข้าตู้เข้าตู้
อ
ตู้เย็นแทบจะไม่ได้เปิด
อ่า ไม่มีเวลากิน
ก็เคลียร์เคลียร์เรียบร้อยแป้นเอิดเติด
อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะยาก็ ฝากด้วยนะคะป้าแตนเอาครีมเจ้า
นี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้อาโชว์ครีมหน่อยสิสักหนึ่งกระปุก
อ่ะอ่ะอ่ะโชว์หน่อย ให้ทุกคอยได้ค่าคอมแน่ให้ทุกคอยได้ค่าคอมแน่
อ่าคลิปมาคลิปมา คลิปมาตอนนี้แพ็คส่ง อันทำคลิปแบบบอกให้ทำคลิปลงบริษัทแต่มันทำคลิปสามคลิปนะทุกคนหยุดนะ
นี่นะคะ
อืม
ต่างประเทศก็ส่งนะค
นี่
อ่า
ะ
ต่างประเทศก็ส่งนะคะ
สั่งผ่านช่องยาก็ได้นะป้าแตนพระบอกแน่ให้ปั้นผ่านช่องยาแน่
ก็ทยอยส่งมาเรื่อยๆค่ะทุกคน
อืม
จ้า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกก็
บอกบอกให้พระสั่งผ่านช่องยาแน่
สำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ใคร หวายผู้นึงสิจบผู้นึงสิให้ผ่านอยู่เท่าใดจ้ะนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ อย่าลืม TP Skin สั่งกับน้าต่ายด้วยนะคะ
ป้าคู่หูข่อย
ขอบคุณค่ะ
พุ่นคู่